สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆ ท่านนะคะเนาะ ฉบาสวัสดีเช้ามื้อเลขออกนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้นะคะ ฉบาสิพาพี่น้องนะคะ โทรสัมภาษณ์ปู่ 10 นำกันนะคะ เนื่องจากที่ฉบากะบ่ว่างปานใดพี่น้อง บ่ได้ไปหาปู่นะคะ ในเช้ามื้อเลขออกคือเก่า แต่กะสิโทรสัมภาษณ์ให้พี่น้องคือเก่า ย้ำเน้นนะคะ ว่าปู่สิย้ำเน้นเป็นตัวเก่าบ่นะคะ มีตัวเลขเพิ่มเติมแนวทางจังใด มีความฝันดีบ่นะคะ ปู่ฝันดีบ่ เข้าไปติดตามรับชมนะคะ โทรสัมภาษณ์ปู่นะคะ สายตรงนำกันเลยค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่
อ้าว อ้าว เจริญพร เจริญพร เป็นหยังเนาะ สบาคือมาแต่เช้าแท้เนาะบัด
เอาโค้งสุดท้าย เช้ามื้อเลขออกเลยปู่
เข้าใจ เข้าใจ เอาด่วนๆ เลย
จ้า
สิส่งให้เอฟซีว่าท่านเอา
จ้า
ลงมือเลย
จ้าปู่
จัด บนล่าง
บนล่าง จ้า
เออ เลขเคียง เลขเคียง
จ้า
0
จ้า
1
0 1
3
3
4
4
8
8
9
9
เลขเคียงได้นี่เด้อ เอาเอา
จ้า
บาดนี้เลขจับคู่
จับคู่ปู่
30
30
04
04
38
38
ตัวมาใหม่นี่ ตัวมาใหม่ 08
08
มันหัวตะพ้อในหลักเลขหลักเจ้าของมันมี 38 อยู่ คือบ่เอาซั่นนี่ หัวมาพ้อมื้อนี้ละเอาเลย จัดเลย จัดให้หนักเลย
สี่คู่นี่จัดหนักเลยบ่ปู่
เออ จัดหนักเลย ผู้ใดเห็นท่านหาท่านก็เอา
อ๋อ
วิ่งบน
วิ่งบน
30
วิ่งบน 30
3 และ 0 มันสิกอดคอกันมา คือจังข้าว 07 เด้อ เอาจัดให้หนักเลย คันหาได้ก็เอาให้หนักๆ ไปเลย
30 นี่บ่ปู่
เด่น 3 รอง 0 เออ
จ้า
แล้วก็ อันบอกเลขจับคู่ไปหมดแล้วเนาะ
จ้า 30
บาดนี้ก็
04 38 08
38 เออ เอา กลมที่ 30 บน
อิหยังก็ปู่
30 บนกลมเด่นบน
จ้า
แล้วก็ 08 กลมเด่นล่าง
08 กลมเด่นล่าง
วิ่ง 0 รอง 8
ล่างวิ่ง 0 รอง 8
แม่น 04 กับ 38 นี่เด่นรอง
จ้า
เด่นรอง 04 38 เด้อ
จ้าปู่
เฝ้าหา เฝ้าหา มันสิหมดเวลาก่อน ลอตเตอรี่สิคงเหลืออยู่ดอก ลอตเตอรี่มันค้างๆ แผงหลายอยู่ มันสิยังบ่
จ้า
เอาเลขสามตัว
จ้า
เลขสามตัวที่เด็ด ที่เด็ด เออ สามตัวที่เด็ดเลย แยกบ่ได้ บ่มีตัวเด่นกว่ากัน สามตัวนี่
จ้า
630
630
830
830
904
904
เออ ปั๊บ นี่ละ ทอกันเลย
เน้นหนักทอกัน
เด่นหมดทุกตัวบ่แยก เออ เน้นหนักทอกันสามตัว
โอ้ จ้า
เฝ้าหาเลย
เพิ่มมาคือ เพิ่มคือ 38 เนาะปู่เนาะ ตัวเพิ่ม
เพิ่ม 38 ตัวเดียว มันก็อยู่ในเลขเคียงพอดี มันมีแนวมาสะกิดอยู่
โอ้
จัดโค้งสุดท้ายเลย
จ้า
เอาให้เด็ดๆ เลย
เช้ามื้อเลขออกเลยเนาะปู่เนาะ
เดี๋ยวได้เฮกัน เอามื้อเลขออกเลย
จ้า
มีสบามาผู้เดียว หมู่นั้นเขาเจ้าว่านั่นแล้ว คันบ่เห็น คันมัน
ฉบาก็วิไลให้โชคอีกแล้วปู่นี่ หนูอัดอยู่นี่ของพ่อพร้อมดิปู่
เออ นั่นล่ะ
สองช่องนี่ล่ะปู่
ช่องอื่นนี่บ่เห็น 38
<laughs>
ช่องสบากับวิไลนี่เห็น
จ้า
ช่องอื่นบ่มาก็คือบ่เห็นเนาะ
จ้า
คือสิบ่มาแล้ว มันสวยแล้ว
แม่นอยู่ดอก
ใกล้เลขสิออกแล้ว มันหากันสิบ่ได้แล้ว
ก็ 8 โมงแล้วเนาะ
เอาเบิ่ง ปู่เนาะ เออ จัดหนักๆ เลยเด้อ บอกเอฟซีจัดหนักๆ เลย
จ้า
เลขสามตัว สองตัว
จ้า เดี๋ยวสิฟ้าวลงให้เพิ่นล่ะปู่
เออ คันมันคือจังความฝันว่าอันตำราไฟไหม้มัน 07 มันเผาเจ้ามือแล้วมันสิบ่คักบ่แฮงบ่สบาเอ้ย
งวดนี้ก็ฝันอีกแม่นบ่ปู่ ฝันว่า
งวด
ตำราไหม้อีกบ่
เออ ฝันว่า โอ้ย คนเอาของมาให้ คนฝัน เทิงฝันว่ามีคนบอกว่า อันผู้เอาโชคมาให้สิแม่นลูกศิษย์ลูกหาเด้อ ว่าจังซี่ล่ะ
โอ้
ก็เลยมีลูกศิษย์ส่งมามื้อเช้านี่ก็หลายโต ส่งกลุ่มนี่ล่ะ
โอ้
ส่งเพิ่มมาก็ 38 นี่ล่ะ กลุ่มนี่ก็ส่งมาคือกัน เอาก็เลขปู่คือเก่านั่นตัว ซั่นดอกว่า
โอ้
นั่นล่ะ ส่งให้อีกว่าซั่น ส่งให้หมู่ ส่งให้เขาเจ้าอีกในเด้อปู่ว่าซั่น
แฮงว่าได้
มีเท่านี้ล่ะ
เพิ่นส่งมาได้ตัวเดียวกันกับปู่ คือจังในความฝันเลย
เออ เออ ก็กลุ่มนี่ล่ะ กลุ่มของปู่นี่ล่ะ เขาก็ส่งมาจังซี่ล่ะ
จ้าปู่จ้า
ปู่ก็เลยว่า เอาก็เลขปู่ตัวละซั่นดอก
เออ
เลขปู่ก็ส่งให้เพิ่นอีกแน่ว่าซั่น
จ้า
ก็เลยไลฟ์สดซะนี่ปู่
โอ้
พอดีก็ พอดีจบคลิปพอดีก็สบาก็โทรมาพอดี สวัสดีนั่นล่ะ สบาโทรเข้าพอดี
จ้า
เป็นจังหวะเหมาะพอดี
จังหวะเหมาะพอดีเนาะปู่เนาะ
เออ เออ เอาส่ำนี้ละเด้อ
จ้า จ้า สาธุค่ะปู่
เฝ้าส่ง เฝ้าส่ง เอา คนสิหาบ่เห็น
จ้า จ้า
เอา
เอาค่ะพี่น้องคะ หลังจากที่นะคะ รับชมรับฟังแนวทางจากปู่แล้วนะคะเนาะ เป็นการโทรสัมภาษณ์แบบเร่งด่วนพี่น้องคะ เช้ามื้อเลขออกนะคะเนาะ กะช่วงประมาณนะคะ ตอนนี้ก็8 โมงเนาะพี่น้องเนาะ กะคงสิหาซื้อกันทันอยู่นะคะเนาะ แนวทางของปู่นะคะ บนนะคะ ปู่ให้ 30 นะคะ ตัวเก่านะคะ ล่างก็คือ 08 ตัวเก่านะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้นมานะคะ มีตัวเพิ่มนะคะ หนึ่งตัวก็คือ 38 นะพี่น้องเนาะ หาซื้อไว้นะคะเนาะ หยิบจับฉลากทันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ 38 นะคะ เป็นเลขบ่ดังนะคะ 38 นะคะเนาะ อาจสิซื้อได้นะคะ 38 นะคะ เป็นเลขบ่ดัง แล้วก็ชุด 3 ตัวนะคะ 630 830 904 นะคะ เลขวิ่งนะคะ สายวิ่งนะคะ บนนะคะ 30 นะคะ ล่าง 08 นะคะ แล้วก็ปู่ฟันเน้นนะคะ สำหรับเลขวิ่งล่างนะคะ คือ 0 นะคะ วิ่งบนฟันไปที่ 3 นะคะ แล้วก็ 04 นี่พี่น้องกระดังแล้ว 30 กระดัง 08 กระดัง คือบ่มีขายแล้วนะคะ ตัวที่มีขายนะคะ ที่พี่น้องหาสิหาซื้อได้คือ 38 ตัวที่ปู่เพิ่มเติมมานะคะเนาะ เอาพี่น้องผู้ใดว่านะคะ ฟังบ่ทันนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอเอานะคะ ผู้ใดว่าแคปหน้าจอบ่เป็นนะคะ จดเอาเด้อค่ะ พี่น้องคะ เอาค่ะ เอาค่ะพี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ เช้าวันหวยออกนะคะ โทรสัมภาษณ์สดๆ กับปู่ 10 นะคะ เพิ่มเติมมานะคะเนาะ บนนะคะ 30 นะคะ ล่าง 08 นะคะ 04 กับ 38 นะคะ เป็นตัวรองเด่นปู่ว่านะคะเนาะ แต่ว่า 04 นี่ก็บ่มีขายนะคะ 38 นี่ยังพอหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้อยู่นะคะเนาะ ค่ะ ชุด 3 ตัวบนนะคะ 630 830 904 นะคะ แคปหน้าจอไว้นะพี่น้อง ตัวเลขแนวทางชัดเจนเด้อค่ะพี่น้องคะ ตัวใหญ่อยู่เนาะค่ะเนาะ เอาค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยนะคะ สุขุสุคนนะคะ ช่วงแลงนะคะ 4 โมงนะคะ เตรียมเฮเนาะพี่น้อง เตรียมรับทรัพย์นำกันเลยนะคะเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ